สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับเจอกันอีกแล้วกับความเคลื่อนไหวของทีมต่างๆในไทยลีกก็ยืนยันนะครับว่าทุกๆข่าวเนี่ยยังไงก็ไม่ official จนกว่าจะออกจากสโมสรแต่ถ้าเกิดนักข่าวอย่างผมรอเนี่ยวันๆหนึ่งกระแสไทยลีกมันก็เงียบทุกคนที่ติดตามเรื่องของสโมสรตัวเองหรือว่าทีมอื่นๆยังไงก็ต้องอยากรู้ครับว่าแต่ละทีมมีการเสริมทัพปรับเปลี่ยนกันยังไงเพื่อเตรียมความพร้อมในการรอเชียร์ฤดูกาลใหม่เปิดหัววันนี้ยังคงเป็นเรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโอเคยังมีรายการแข่งขันนัดชิงอีก2ถ้วยคือ FA ครับวันเสาร์นี้เจอกับเมืองทองแล้วก็ลีกครับกับลำพูนในวันที่31พฤษภาคมแต่จากเกมพลิกนรกในศึกช้อปปี้ครับที่สามารถเอาชนะจุดโทษกงอันฮานอยแล้วก็คว้าแชมป์ได้ผมว่าคำถามใหญ่ตอนนี้อยู่ที่ตัวจบสกอร์ซึ่งตอนนี้มีเพียงแค่เกียเม่บิสโซลี่คนเดียวที่ฝากผีฝากไข้แล้วก็ไว้ใจได้ส่วนอีก2คนอย่างสุประชัยใจเด็ดแล้วก็มาร์ตินโบอาเคียบทบาทส่วนใหญ่คือการช่วยเล่นเกมรับแดนบนก็คือคอย pressing กดดันใส่คู่ต่อสู้ไม่ให้ได้ต่อบอลง่ายๆโอเค job หลักในการเก็บบอลของมาร์ตินโบอาเคียจะดูดีกว่าสุประชัยด้วยรูปร่างและก็ความแข็งแกร่งในสไตล์นักเตะเชื้อสายแอฟริกันที่มีโอกาสไปเติบโตในลีกของยุโรปซึ่งจากฟอร์มในช่วงที่ผ่านมาศูนย์หน้าชาวอิตาลีก็มีค่าเฉลี่ยที่ใช้ได้นะครับ27นัดยิงไป12ลูกกับ3แอสซิสต์แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือจังหวะชี้เป็นชี้ตายที่ต้องการจุดเปลี่ยนจากเขาในเกมที่เป็นบิ๊กแมตช์โบเคียยังพิสูจน์ตัวเองได้ไม่ดีเท่าไหร่และก็มักจะมีความผิดพลาดง่ายๆในจังหวะการจบสกอร์ที่เราเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันอย่างการดวลจุดโทษกับโกงานฮานอยโบเคียเป็นหนึ่งในผู้เล่นของบุรีรัมย์ที่ยิงไม่เข้าโดยที่แปไปตรงกลางประตูด้วยภาษากายที่ดูเหมือนจะไม่มั่นใจคือตรงนี้ผมว่าถ้าเกิดจะพูดแบบให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเนี่ยจริงๆการเสริมเข้ามาผมเคยบอกหลายท่านไปแล้วนะครับถ้าติดตามคลิปมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าโบเคียเองเนี่ยคือสิ่งที่บุรีรัมย์ขาดก็คือกองหน้าในสไตล์ที่วิ่งพล่านไปทั่วแล้วก็คอยดึงตัวประกบของคู่ต่อสู้หรือแม้แต่เข้าไปป่วนแนวรับกระแทกกระทั้นขึ้นลูกกลางอากาศในทุกจังหวะเพื่อให้โซนเกมรับของคู่ต่อสู้เนี่ยเกิดความสับสนจะได้เปิดทางให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนี่ยเข้าไปทำประตูแต่ปัญหาสำคัญก็คือมาตรฐานในการเล่นนี่แหละครับบทจะ perfect เนี่ยก็ดีใจหายเลยทั้งการเล่นเกมรับการพักบอลการยิงที่คมมันมาพร้อมกันในทุกๆอย่างแต่อยู่ดีบทจะช็อตไปดื้อก็สักกระเบือไปเลยแฟนบอลก็เลยตั้งคำถามว่าแบบนี้มีความเป็นไปได้ไหมที่บุรีรัมย์จะหากองหน้าคนใหม่มาแทนที่โอเคเราก็ต้องไล่ประเด็นกันนะครับว่าถ้าพูดกันตามตัวบทของสัญญาเขายังมี contract กับบุรีรัมย์อีก1ปีหลังจากย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยสัญญา1ปีครึ่งจากลีกของจีนคราวนี้ด้วยสไตล์ของบุรีรัมย์ผมว่าเป็นทีมที่ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่แล้วและจะพยายามหาของที่ดีกว่าในสไตล์ที่พวกเขาต้องการคือเขาจะไม่เสริมมั่วนะครับอย่างเช่นถ้าเขาต้องการกองหน้าแบบโบอาเคียแต่ขอยิงประตูคมกว่าเหมือนตอนที่มีโจนาธานโบลิงกิเขาก็จะพยายามหากองหน้าในสไตล์แบบนั้นมาให้ได้ ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงเวลาหลังจากนี้มันจะมีหรือเปล่าเพราะช่วงก่อนหน้านั้นมันไม่มีและโบอาเคียน่าจะตอบโจทย์ก็เลยต้องเอามาก่อนฉะนั้นแฟนบอลของบุรีรัมย์เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับถ้าบุรีรัมย์เจอตัวแทนที่คิดว่าน่าเสี่ยงแล้วก็น่าลองมากกว่าโบอาเคียปราสาทสายฟ้าไม่ได้มีปัญหาในการที่จะยกเลิกสัญญากับนักเตะจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วนหรือว่าอาจจะปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานอันนี้มันเกิดขึ้นมาอยู่แล้วอย่างเล็กแรกก็คือคีกอมโมเรเอสที่ถูกปล่อยตัวไปให้กับประจวบแล้วก็ยิงระเบิดจนหมดสัญญายืมตัวเนี่ยบุรีรัมย์ก็จะเอากลับมาซ้อม pre-season แล้วก็ดูมีทีท่าที่น่าจะเอาไว้ใช้งานในฤดูกาลหน้าด้วยหลังจากมีข่าวก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าอาจจะขายออกไปให้ทีมในต่างแดนฉะนั้นผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับนักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์แม้ว่าจะมีสัญญาแต่ถ้าเกิดเจอคนที่ตอบโจทย์กว่าคนที่ไม่ใช่ก็ต้องไปอยู่ดีส่วนหนึ่งตัวต่างชาตินะครับที่ตอนนี้ยังคงอยู่กับสโมสรแต่บทบาทในการลงสนามเนี่ยน้อยซะเหลือเกินก็คือมาเซโล ยาโลเพราะว่าช่วงหลังไม่ว่าจะรายการไหนทั้งช้อปปี้คัพ FA คัพหรือว่าลีกคัพเนี่ยเจ้าตัวไม่มีชื่อเลยนะครับส่วนในไทยลีก4เกมสุดท้ายก็เป็นเพียงแค่ตัวสำรองเอาจริงสถานการณ์ของกองหลังรายนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะชัดเจนตั้งแต่เสริมทัพมาในช่วงต้นซีซั่นอยู่แล้วว่าเป็นโควต้าเสริมแล้วก็มาแรงแซงทางโค้งเพราะตอนนั้นเนี่ยคิมมินฮยอกไม่แน่ใจว่าจะหายหรือเปล่าแล้วการมาของเคอร์ติสกู๊ดก็ปรากฏว่าความฟิตดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยาโลก็เลยได้โอกาสลงทะเบียนเล่นในไทยลีกแต่เรื่องของการออกบอลจ่ายบอลจังหวะ timing ต่างๆดูไปดูมาหลายเกมเนี่ยยังไม่ผ่านเกณฑ์กองหลังในสเปคของบุรีรัมย์ถึงขนาดที่พรรษาเหวิบูลย์เนี่ยต้องมาเล่นในช่วงหลังดังนั้นถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมก็ทราบมาแล้วนะครับว่ายาโลคงไม่ได้ไปต่อในซีซั่นหน้าอยู่แล้วและทีมที่พร้อมจะรับไปดูแลในซีซั่นหน้าก็คืออุทัยธานี FC หลังจากพวกเขาเนี่ยได้ปล่อยตัวกองหลังอย่างฮูเลโอเซซ่าออกไปแล้วคือจริงยาโลเนี่ยเป็นกองหลังที่รูปร่างดีนะครับตัวใหญ่ช่วยเรื่องของลูกกลางอากาศได้อย่างแน่นอน193 เซนถ้าเกิดเล่นเกมตั้งรับสกัดกั้นเนี่ยสบายๆแต่พอต้องมาอยู่กับทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์เนี่ยเวลาเล่นในลีกส่วนใหญ่บุรีรัมย์ก็จะต่อบอลเซตบอลตั้งแต่แดนหลังยาโลเองก็เลยอาจจะไม่เด่นกับวิธีการแบบนี้ซึ่งผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะมีคุณภาพพอกับทีมในเกรดที่รองลงมาคราวนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าการที่จะเอาไปเนี่ยคู่ partner จะเป็นใครเพราะถ้าเกิดว่าเอาสายสกัดบอลเก็บลูกโด่งยาโลไม่เป็นรองใครแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็นแนว speed เป็นกองหลังที่มีความเร็วผมว่าตัวดาวรุ่งอย่างโจนัสชวาเบ้ก็ตอบโจทย์แล้วรูปร่างเนี่ยก็ดีเหมือนกันประสบการณ์ตัวหนึ่งแล้วก็ดาวรุ่งตัวหนึ่งสดผสมเก่าก็อาจจะทำให้แผงเกม defense ของช้างป่าห้วยขาแข้งแข็งแกร่งขึ้นแต่ก็น่าจะมีการเสริมอีกเพราะดูแล้วยังไม่พอซึ่งแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคว้านักเตะไล่เรียงมาเนี่ย4คนแต่ก็ต้องรอ Official นะครับว่าจะมีใครบ้างทั้งรามอนอาซีนชิโกซี่เอมบ้าที่กลับมาน่าจะเป็นภาคที่3แล้วนะครับแล้วก็มีประตูอย่างจิรวัฒน์วังทัพพันธ์แล้วก็อมรเทพเมืองดีที่ล่าสุดเนี่ยหมดสัญญากับบางกอก FC ในไทยลีก2และก็น่าจะเป็นสมาชิกใหม่ในฤดูกาลหน้าของอุทัยธานีในเกมริมเส้นตอนนี้ข่าวมันก็เริ่มหลุดมาแล้วนะครับว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเนี่ยมันมีใครบ้างที่ต้องเข้ามาแทนที่ ตัวที่ย้ายออกไปแต่สิ่งที่แฟนบอลอยากรู้และผมคิดว่าหลายๆทีมก็จับตาคือเฮดโค้ชอย่างเป็นทางการมากกว่าเพราะว่าตามความคืบหน้าเนี่ยคนก็เดากันไปต่างๆนานาบอกว่าอเล็กซานเดรกาม่านี่แหละจะมาเป็นโค้ชของอุทัยธานีบางคนก็บอกเป็นมาโน่โพกิ้งหรือเปล่าอาจจะพลิกโผนะไม่ได้ไปท่าเรือแต่ผมยืนยันได้เท่านี้ก่อนนะครับว่าโค้ชของอุทัยธานีไม่ใช่โค้ชที่ทำงานในไทยลีกแน่นอนเป็นกุนซือที่ import มาจากลีกของต่างแดนส่วนเป็นใครเนี่ยเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังจากนั้นขยับไปดูเรื่องของ Bangkok United กันหน่อยนะครับตอนนี้ก็ปล่อยนักเตะพักกันยาวๆหลายคนก็เดินทางไปพักผ่อนที่ต่างประเทศเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับมารวมตัวกันเนี่ยคือ15มิถุนายนซึ่งแน่นอนว่าอันนี้คือกำหนดการคร่าวๆหลังจากที่ต้องจับตาอีกทีหนึ่งว่าจะได้สิทธิ์ไปเล่น AFC Champions League Elite ในรอบ Play-off หรือเปล่าหรือว่าอาจจะไป ACL 2 ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะคว้าแชมป์ FA ครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ไหมในการเจอกับเมืองทองแต่ถ้าเกิดว่าเมืองทองได้แชมป์เนี่ย BU ก็จะไปเล่นในศึก ACL 2 ซึ่งก็สามารถเก็บตัว Pre-Season ได้ช้าลงด้วยตรงนี้ก็จะส่งผลต่อเรื่องของการวางแผนการเสริมผู้เล่นใหม่แล้วก็การต่อสัญญากับนักเตะที่อยู่ในแผนที่โค้ชแบนจะใช้งานซึ่งตัวของโค้ชแบนเองเนี่ยผมว่าก็คงส่งการบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ทยอยต่อกับตัวที่ใช้งานกันมาอย่างยาวนานและก็เป็นผู้เล่นหลักๆที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยอมลดเงินเดือนจากอายุที่มากขึ้นแล้วพร้อมกับปรับตัวให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจแล้วก็เม็ดเงินในการทำทีมของแบงคอกที่ลดลงในทุกๆปีซึ่งเท่าที่ทราบมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับส่วนใหญ่ก็ปิดจ็อบได้แทบทั้งหมดแล้วก็กำลังคัดสรรตัวต่างชาติซึ่งตอนนี้โปรไฟล์ถูกรวบรวมหมดแล้วแต่กำลังดูแล้วก็พิจารณาไล่เจรจากับเป้าหมายอันดับแรกก่อนถ้าเกิดว่าหลุดจากเบอร์ที่1ก็จะมาเบอร์ที่2ถ้าไม่ได้เบอร์2ก็จะมาเบอร์3ซึ่ง BU ก็จะเป็นแบบนี้นะครับบางทีจะพลาดเป้าหมายที่ดีสุดเพราะว่าเม็ดเงินของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจำกัดแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่กล้าลงทุนกับตัวต่างชาตินะครับเขาก็จะเสริม step ที่อาจจะเลยขึ้นมาไม่ใช่เพียงแค่ตัวละ 300,000 400,000 ต่อเดือนแต่ BU ก็กล้าจ่ายนะครับถึงหลักล้านฤดูกาลที่ผ่านมา BU ก็จ่ายมาแล้วแต่นักเตะไทยที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้จบสัญญากันแบบชัดเจนก็คือนุกจักรพันธ์ไพรสุวรรณที่เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้31พฤษภาคมก็จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับหลังจากสัญญาระยะสั้นเนี่ยเขาเซ็นกับ BU เพียงแค่จบเลข2ฤดูกาลที่ผ่านมาและก็ดูจากตัวเลขสถิติการลงเล่นเนี่ยผมว่าชัดเจนนะครับว่าไปแล้วไม่ต้องปรับตัวเลยแล้วก็เป็นตัว spare เป็นตัวอะไหล่ที่คือหมุน rotation เป็นนักเตะตัวหลักแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยึดตัวจริงแต่มีเกมให้ลงแข่งขันในทุกๆนัดและก็สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งเซนเตอร์ทั้งแบ็คขวาและก็มิดฟิลด์ตัวรับก็เป็นว่าการไปของจักรพันธ์เนี่ยก็ทำให้เบียดทศวรรษได้และผมว่าชัดเจนนะครับว่ายังไงน่าจะอยู่ในแผนที่โค้ชแบนเนี่ยเลือกเพื่อให้เก็บไว้ใช้งานต่อในซีซั่นหน้าเพราะจาก19นัดที่ลงเล่นในช่วงเลข2ทุกรายการก็ถือว่าเยอะทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองโอเคด้วยรูปร่างที่อาจจะไม่ใช่กองหลังตัวใหญ่แต่ถ้าเกิดพูดถึงการจ่ายบอลที่เล่นกับพื้นเป็นหลักแล้วแบงคอกเองเนี่ยในสไตล์โค้ชแบนเป็นทีมที่เล่นบอล possession ก็คือครอบครองบอลแล้วก็รอจังหวะในการ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเพื่อโจมตีใส่คู่ต่อสู้เท่าที่ผมดูเนี่ยเป็นนักเตะที่ทางโค้ชแบนเนี่ยน่าจะชอบเลยแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้มันติดปัญหาเรื่องของอะไรหรือเปล่ากับงบประมาณที่ BU อาจต้องมีการเอามาจัดสรรปันส่วนให้ดีว่านักเตะที่ออกไปพอได้งบกลับมาเนี่ยจะเอาไปเสริมต่างชาติกี่บาทจะเอามาต่อสัญญากับนักเตะที่มีอยู่ซึ่งบางคนต่อไปแล้วกี่บาทและก็นักเตะที่อยู่ในข่ายที่จะต่อสัญญาจะมีการเพิ่มเงินเดือนหรือเพิ่มค่าเหนื่อยให้แต่ละคนเท่าไหร่หรือว่าอาจจะลดลงมาก็อยู่ที่การเจรจาเพื่อหาจุดกึ่งกลางให้พอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้เคลียร์แบบ 100% นะครับเพราะว่านักเตะบางคนที่ถูกปล่อยตัวยืมไปให้กับสโมสรอื่นถ้ากลับมาแล้วเนี่ยไม่สามารถปล่อยไปให้ทีมอื่นใช้งานได้อีกเนี่ย BU ก็ต้องจ่ายเงินเดือนเก่าซึ่งเงินเดือนเก่าในยุคของมาโน่ โพกิ้งเนี่ยนักเตะแต่ละคนเนี่ยค่าเหนื่อยสูงมากอย่างตัวสำรองบางคนเนี่ยเงินเดือน 400,000 500,000 มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วฉะนั้นการผลัดใบตรงนี้เพื่อลดค่าใช้จ่ายลดเพดานเงินเดือนเนี่ยมันใช้เวลามาประมาณทัก 3-4 ฤดูกาลได้แล้วสำหรับ BU ตอนนี้ก็ถือว่าสภาพคล่องเนี่ยมันดูดีขึ้นแต่ปัญหาคืองบประมาณในทีมมันก็ลดลงในทุกๆปีความได้เปรียบเดียวก็คือเป็นทีมที่โอเคใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพอยู่ในแถบปทุมธานีเป็นทีมใหญ่ที่นักเตะหลายคนเนี่ยก็อยากจะเล่นเพราะว่า facility การดูแลก็ถือว่ายอดเยี่ยมเป็นเบอร์ต้นๆแม้ว่าจะไม่ได้มีสนามเป็นของตัวเองแต่ซีซั่นหน้ากับบรรยากาศใหม่ที่ต้องย้ายไปใช้ที่ BG Stadium มันก็น่าจะสร้างแรงกระตุ้นและก็วิธีการเล่นใหม่ๆที่อาจจะดุดันมากยิ่งขึ้นก็ได้แต่ด้วยสไตล์การทำงานของแบงคอกเนี่ยคือบางทีก็จะละเมียดละไมหรือบางมุมมันก็คือเส้นบางๆของคำว่าช้าฉะนั้นบางทีเนี่ยก็อาจจะโดนฉกตัวหรือว่าเสียนักเตะที่พวกเขามีโอกาสจะได้เซ็นสัญญาก่อนก็เลยยังไม่รู้ว่าจะลงเอยยังไงนะครับเพราะเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยจักรพันธ์เองเนี่ยก็เคยอยู่ในข่ายของหลายสโมสรนะครับทั้งประจวบทั้งราชบุรีหรือแม้แต่อุทัยธานีซึ่งในเคสของอุทัยก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าด้วยจำนวนกองหลังอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีสัก2หรือว่า3ตำแหน่งที่ฝากผีฝากไข้ได้ซึ่งผมเหมือนจะได้ข่าวมาเหมือนกันว่าช้างป่าห้วยขาแข้งก็ดูจะสนใจจักรพันธ์ไพรสุวรรณไม่น้อยเพราะว่าเป็นกองหลังในเกรดทีมชาติที่ไม่ได้เล่นเพียงแค่ตำแหน่งเดียวฉะนั้นดีลนี้ก็ถือว่าน่าจับตาไปต่อกันที่ BG ปทุมนะครับต้องยอมรับว่าก็ฝุ่นตลบกันมาสมควรเหมือนกันนักเตะตอนนี้ขาเข้าอาจจะพอมีเข้ามาบ้างนะครับผมก็พยายามสืบให้ฟังต่อเนื่องแต่ขาออกก็สลับไปไม่น้อยตอนนี้เหลือลุ้นถ้วยสุดท้ายก็คือสิงคโปร์ครับซึ่งก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าคู่แข่งสำคัญเนี่ยผมเชื่อว่าอีกคู่หนึ่งเนี่ย Lion City Sailor จะไม่พลาดไปรอในเกมนัดชิงแต่ว่า BG เองก็ต้องไม่พลาดเหมือนกันในเกมวันพุธหน้าที่พวกเขาจะเล่นรอบรองชนะเลิศเลก2เจอกับ BG Tampines Rover หลังจากเกมแรกเสมอกันมา 1-1 ซึ่งแผนในฤดูกาลหน้าเนี่ยก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวต่างชาติเนี่ยปิดจ็อบแทบจะหมดแล้วซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีดีลที่อาจจะสร้างความแปลกใจให้กับพวกเราเหมือนกันเนื่องจากเขาเสริมประตูต่างชาติเอามาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับสรานนท์อนุอินนะครับและก็ทำให้พิสารดอกไม้แก้วเนี่ยจะไม่รับการต่อสัญญาเพราะว่าตอนนี้อย่างประตูที่ปล่อยออกไปทั้งกิติพงษ์ภูแถวเชือกเนี่ยให้เมืองทองยืมจนจบซีซั่นก็ถือว่าสัญญาหมดกับ BG ด้วยถ้าเมืองทองจะเจรจาต่อก็คุยได้เลยหรือว่าอาจจะไปหาทีมใหม่ก็ว่ากันไปส่วนหนึ่งคนเอาประตูต่างชาติมาแล้วนะครับก็คือจุงฮยอนโฮ ตัวเกาหลีที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะมาปั้นแต่ไปมาตอนนี้ก็หายไปเลยนะครับเพราะว่าฝีไม้ลายมือผมว่าไม่ถึงขั้นส่วนประตูดาวรุ่งอีกหลายคนเนี่ยก็อาจจะดันขึ้นมายากนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าแรงกดดันในการเล่นกับ BG เนี่ยมันค่อนข้างสูงทำให้ต้องลงล็อกนะครับเอาประตูต่างชาติมาลองซะเลยซึ่งมันเป็นการเสียโควต้าให้กับผู้เล่น outfield มุมนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบอร์ดบริหารเนี่ยมีไอเดียยังไงแต่เขาคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วกับการได้ผู้เล่นที่เสริมเข้ามาเพราะว่าเฉพาะกองหน้าเนี่ยก็มา3คนแล้วนะครับทั้งเอมาวีเว่ทั้งโดอีแล้วก็ฟานาซารีเลยกลายเป็นว่าคู่แข่งของสลานนท์จะเป็นประตูต่างชาติที่ชื่อว่าสลาวิซาบ็อกดาโนวิชนายด่านชาวบอสเนียในวัย31ปีนะครับที่สูง193เซนติเมตรส่วนผลงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็แน่นอนครับค้าแข้งในลีกยุโรปตะวันออกในแถบบ้านเกิดก่อนจะย้ายไปเซอร์เบียแล้วก็เลือกมาโซนเอเชียกับทีมอัลไคซูมาในลีกของซาอุจากนั้นก็ย้ายกลับไปในยุโรปนะครับไปเล่นในลีกของกรีซกับ FS โคซานีแล้วทีมล่าสุดก่อนมา BG เนี่ยอยู่ในลีกรองของซาอุดิอาระเบียก็คือทีม LI เนี่ยมีอีกที่หนึ่งก็คือที่ UAE นะครับซึ่งชื่อทีมมันซ้ำกันฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยบ็อกดาโนวิชลงเล่นไป32นัดก็ถือว่าเป็นตัวหลักแต่ว่าทีมของเขาเนี่ยอยู่ในโซนท้ายตารางโดย32เกมเสียประตูไปถึง47ลูกและก็ไม่เสียประตูเพียงแค่6นัดเท่านั้นโดยทีมของเขาเนี่ยอยู่อันดับ16และก็มีโอกาสที่จะตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่น3ของลีกซาอุด้วยแต่จากสถิติการเซฟก็ถือว่าเยอะอยู่ซึ่งก็ธรรมดานะครับเพราะว่าทีมในโซนท้ายตารางเนี่ยนั่นหมายความว่ากองหลังต้องไม่ดีพอกองหลังไม่ดีก็ต้องมาลุ้นว่าประตูจะเซฟได้ดีแค่ไหนแต่ต่อให้เซฟเยอะโดนบุกตลอดเวลายังไงก็ไม่รอดที่จะโดนยิงในทุกๆนัดแต่จุดเด่นเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับก็คือการยืนตำแหน่งแขนขาค่อนข้างยาวแล้วก็ลูกกลางอากาศเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้แต่ก็ไม่รู้นะครับว่ามาไทยลีกจะเป็นยังไงส่วนการป้องกันลูกจุดโทษจังหวะดวล1ต่อ1แล้วก็การยืนปิดมุมดูจากคลิปก็ทักษะส่วนตัวค่อนข้างดีแต่จุดหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับประตูสมัยใหม่ก็คือการออกบอลด้วยเท้าการช่วยบิวอัพเกมจากแดนหลังตรงนี้ยังไม่ได้เห็นความสามารถที่ชัดเจนรวมถึงการเตะบอลยาวด้วยแต่ในมุมผมเนี่ยถือว่าน่าเสียดายนะครับเพราะถ้าเกิดผู้เล่น outfield ก็คือผู้กองหลังกองหน้าที่เสริมมาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอย่างน้อยโควต้าตรงนี้ของบ็อกดาโนวิชถ้าเกิดเสริมเข้าไปเนี่ยมันก็ยังเอาไปแทนที่ได้แต่พอเลือกเสริมมาในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดดีกว่าสลานนท์จะขึ้นเป็นมือหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าสลานนท์ดีกว่าแสดงว่าการเสริมโควต้านี้เนี่ยเหมือนเสียเปล่าไปเลยเอาจริงหลายตัวที่ BG เสริมมาในซีซั่นหน้าก็ถือว่าน่าห่วงแม้ว่าจะทราบมาว่าสโมสรเนี่ยมีการลดงบประมาณในการทำทีมแต่จากแนวคิดแล้วก็ mindset ในการเลือกผู้เล่นเนี่ยมีโอกาสสูงเลยนะครับที่อาจจะต้องกลับมาเล่นเกมรับแล้วก็โต้กลับโดยใช้บอลเปิดจากด้านข้างให้กองหน้าสูงใหญ่เนี่ยเข้าทำประตูซึ่งถ้าเกิดเอาตัวมงดีๆเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเกิดยังใช้เหมือนที่มีอยู่ในฤดูกาลนี้ก็บอกได้เลยว่า BG ก็ยังจะคงเป็นทีมคอนเทนต์ที่สร้างยอดวิวยอด engagement เหมือนเช่นเคยในทุกสัปดาห์ปิดท้ายที่นครปฐมยูไนเต็ดนะครับก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ BG เหมือนกันเพราะว่าโค้ชธงเนี่ยได้เยาวชนของ The Rabbit ไปทำงานด้วยในซีซั่นหน้าศึกไทยลีก 2 ชัดเจนนะครับว่าที่จะปล่อยไปเนี่ยเดี๋ยวรอ Official แต่ผมทราบมาเนี่ยคิดว่า น่าจะไม่ผิดพลาดนะครับก็คือในรายของน้องบาสธิติพัฒน์เอกอรัญพงศ์นะครับที่กลับมาจากเตียโมทีมใน JFL หรือว่าดิวิชั่น 4 ของญี่ปุ่นจะมาลุยไทยลีก 2 กับเสือป่าราชารวมถึงน้องฟลิกนันทิพัฒน์ใจมั่นที่โดนส่งไปให้กับ BG Tampines Rover ยืมตัวไปใช้งานก็น่าจะกลับมาไทยเหมือนกัน BG เองเนี่ยอยากส่งเด็กทั้ง2คนมีเกมการแข่งขันให้มันต่อเนื่องที่สุดนะครับแล้วก็พยายามเลือกสโมสรที่คิดว่าเอาเด็กไปแล้วเนี่ยได้ลงสนามแน่นอนนครปฐมเนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้วเพราะว่างบประมาณในการทำทีมของโค้ชธงเนี่ยน้อยและก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเด็กเอาไปแล้วเนี่ยต้องชัดเจนว่าโค้ชธงก็เคยเห็นกันอยู่เพราะเคยไปทำงาน BG ช่วงหนึ่งแล้วเด็กพวกนี้ก็อยู่ในสควอตของเยาวชนตอนนั้นด้วยที่มีโอกาสขึ้นมาในชุดใหญ่เอาเป็นว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยอายุยังไม่ถึง 20 ปีเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในไทยลีก 2 น่าจะเรียกความมั่นใจได้เยอะรวมถึงประสบการณ์ในต่างแดนที่ไปมาทั้งในสิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่นมีของดีอะไรก็ต้องงัดออกมาโชว์ให้เห็นและทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะครับมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐหมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับทั้งใน YouTube Facebook และก็ TikTok ยังไงฝากกด Subscribe ฝากกด Follow กันเยอะๆด้วยนะครับขอบคุณทุกยอดวิวจริงๆเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ